ฮัลโหลพ่อ
ว่ายังไงคุณลูก
เอาอันอิหยังติ๊กต็อกอิหยังโทรมาหาตั้ม ตั้มคือบ่เคยเล่นจักเที่ย
จักหลี พ่อสิฮู้นำหรือบักหล่า พ่อจะไปรู้ด้วยเหรอ หืม
จัก หนูบ่รู้จักแหม หนูจักว่ามันมาขอเงิน อันค่าบริการอิหยัง ตั้มบ่รู้จักเลยล่ะ
ว่าแล้วก็เฉย อย่าไปซีเรียส
ติ เอาแล้วโทรมาปรึกษาพ่อนะครับ
เฮ็ดหยังตอนนี้
นอนเล่นอยู่เลยครับ
คือหายหน้าหายตากับพ่อกับแม่คักแท้ ตั้งแต่บ้านตำแง่เท่าเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ได้เป็น บ่ได้ไปไสดอก คือแต่เฮือนนี่ล่ะ
เอาล่ะ คือบ่โทร ปีหมอกปีใหม่ คือบ่โทรหาพ่อหาแม่ อวยพรให้พ่อให้แม่นี่ล่ะ มันเป็นจั่งใดกับลูกแนวใด
โอ้ย ลูกขอโทษ ลูกบ่ค่อยได้โทรหาผู้ใดจักเทื่อ เพราะว่าลูกเพิ่งเงินไป <laughs> เติมเงินมา
เพื่อน เฮ็ดจั่งใดอยู่ ลืมโทรศัพท์ไว้ว่าปี สองสามมื้อ
จั่งว่าหั่นล่ะ เพิ่งไปเอาโทรศัพท์กลับมาจั่งว่าครับ
เฮ็ดจั่งใดอยู่ล่ะ บ่มีโทรศัพท์
ก็เล่นของยายศิลป์นั่นแหละครับ
ติ ไปเล่นนี่หยัง ครับ เบิ่งหนัง คือโทรหาผู้นั้นผู้นี้
เบิ่งหนังซื่อๆ ครับ
อันเป็นหยังก็ไอ้หนุ่มโรคจิตทั้งนครพนมหรือสกลก็
มันเซาโทรมาแล้ว มันเซาโทรมาหาแล้ว
บ่เซาจั่งใด บล็อกไว้แล้ว
ติ
เออ ให้เขาบล็อกแล้ว มัน
มีแต่นายว่าเอาแต่ว่าเอา งี่เง่า มาโทรมาจั่งซี้แม่นว่าซั่น หาเบิ่งแต่หำเฮาแม่นเนาะ
โอ้ย ไปหาเว้า ซ่างหัวมันเถาะ
โรคจิตวัฒนะพ่อว่า แต่มันเอา มันบ่ได้ มันเปิดของอันมันได้ตั้มเบิ่ง มันก็เฮ็ดของมัน โอ้ย ตำรวจอาวุธโอ้ย หนี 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 หนี
เจ้าของก็ปิดหนีเลยซั่นตั๊ว
ก็ปิดหนีเหรอ
ซั่นแหล้ว มันเกิดมารูปหล่อซั่นแหล้ว
แต่ว่า ก็รอใส่ดอกเฮ็ดอึ้งลึงคือหมูนี่
อันยาที่ให้เอาไปให้ตรงเวลาบ่ เช้าแลงบ่ลูก
กิน กินครับ ยายศิลป์อันคุ้มกินอยู่ตลอดนะ ว่าแม่นว่า
มันเม็ดหนึ่งมันท่อผัก 2 กิโลพุ้นเด้นี่
ครับ
เดี๋ยวใกล้สิเบิด พ่อสิเติมเข้าไปอีก
ครับ
กำลัง
แต่พ่อไอ้แม่เป็นจั่งใด สำบายดีบ่
โอ้ย บ่สำบายปานใดแหล้ว ลูกบ่หัวซาพ่อแม่เนาะ ลูกมีเงินมีทองแล้วลูกก็เสยเนาะ
บ่มีแล้ว เสียมีมาแต่ไสเนาะ
เอ้า พาไปหาเงินสองสามงานละมิดจัดเลยเว้ย
โอ้ย มีแต่คุณยายเจ็บ แต่บ่ได้เจ็บสักเทื่อ บ่ได้บายเงินนำเพิ่นจักเทื่อดอก
เข่าดีขึ้นบ่เข่าบัดนี้
ดี ดีขึ้นแล้วครับ
ยานวดดีบ่ ยานวดบัดนี้
ดีครับ
มันเป็นผลิตภัณฑ์นาโนหลอดละ 3,500 นะเว้ยเฮ้ย
เลาว่าจั่งซี้แหละว่า อั่น
ว่าได
คุณพ่อบอกว่า อั่น บ่ให้นวดให้ทาซื่อ
เออ ก็ทาคลึงเข้านั่นล่ะ คำว่านวดก็คือคลึงเข้านั่นล่ะ นวดไปนำก็บ่เป็นหยัง เข้าใจบ่ เส้นมันสิได้ขยงขยาย อย่าซื่อหลาย ไปเฮ็ดผุเด้
เฮาก็เชื่อเนาะ ก็เนาะ ยาเนาะ เรื่องยาเนาะ
เออ ท่อเม็ดข้าวโพดนี่คลึงหัวเข่า คลึงนวดไปนี่ มันจนมันออกฮ้อนพุ้นน่ะ ท้องเด้บัดนี้ หลอดนวดท้องเด้บัดนี้
นวดท้องกัน โดนแค่ได้นวดหนึ่ง
เป็นหยังคือ
เพราะหยังว่าที่
เพราะหยัง
บ่ค่อยได้นวดเอง ยายลาวมาเฮ็ดให้
ก็คือบ่เฮ็ดเอาเอง มันเฮ็ดได้อยู่บ่แม่นบ่เจ้าของ
เฮ็ดได้ แต่ว่ายายลาวออกไปไหมครับ
แล้วไปหยัง
เฮ็ดของลาวนำหมดแล้ว
ว้าย บอกเด้อ ยา นี่ พ่อกำชับหลายรอบแล้วแม่นบ่เรื่องยานะ คำนวณยามานี่ให้สำหรับเจ้าของ บ่แม่นเพื่อยายศิลป์ เข้าใจบ่ มื้อนั้นพ่อก็คือกำชับแล้ว นั่นใหม่เด้อ อันนั้นใหม่เด้อ บ่ได้เด้อ แบบนี้บ่ได้เด้อนี่
ยายศิลป์ลาวไปนวดของลาวเอง
นั่นล่ะ ต้องบอกว่าพ่อกำชับไว้เรื่องยานี่ ยาสำหรับตั้ม บ่แม่นยาสำหรับยายศิลป์ มันบ่แม่นยาออกหมาเด้นั่นน่ะ บอกลาวใหม่ เข้าใจบ่
ครับ อันนั้นเด้ พ่อ
อันไหน
ก็ลืมให้หมดเนี่ย อันหยังก่อน เออ พ่อสำก็ไปห่วง แล้วว่าสิมายาม แล้วบัดนี้สิมาโทมกันบ่ กับพ่อกับแม่สิมาหาตั้มบ่ พะนะ
บ่รู้แล้ว โทมบ่โทมพ่อก็บ่รู้แล้วเนาะ
นั่นล่ะ
พ่อไปหาลาวตั้งสองเทื่อแล้วเด้ล่ะ
นั่นล่ะ ลาวบอกสู่ฟังแล้วครับ
ลำบากลำบนปานใดกับลูก หืม
เอา ถือว่าลำบากอยู่ติครับ
เอา บ่ลำบากลำบนปานใด เดินทางไกลนั่นน่ะ 200 กิโลไปกลับตั้งสองรอบแล้ว
ครับ
ไปเพราะหยัง เพราะเรื่องของเจ้าของ บ่แม่นเรื่องของผู้อื่นซ้ำเด้
ครับ
เป็นคู่เป็นคนบ่ปี 67 ซั่นเด้พ่อว่า
อยู่จั่งซี้แหล้ว ว่าซั่นก็ว่านั่น อันเพิ่นเห็นว่า แต่ว่าต้องขอร้องแค่สองเพลง
มื้อใด
ขึ้นไปแล้ว วันนี้เจ็ดเพลง แปดเพลง
มื้อใดอยู่บ้านน่ะ
บ่ให้ตำลง แม่นครับ
ปาโทษ
บ่ให้ตำลงแม่นเนาะ
ไปงานหยัง ไปงานหยัง
งานเกษียณ อันหน้าผู้ใหญ่บ้านครับ
ที่ได้หลายปานใดล่ะทิป
โอ้ย บ่ได้หลายดอกครับ หมายถึงว่าก็จะไปซอยกันเนาะ
เออ ก็ฮู้อยู่นี่ คือยังว่าเห็นมีใบร้อยใบหยังแท้ซั่นดอก เห็นอยู่ในคลิปอะ
โอ้ย ได้ 1,000 กว่าบาทนึงเหรอ
มันต้องได้หักเปอร์เซ็นต์ให้พ่อกับแม่นำเด้ แนวนี้บ่ได้เด้ แบบนี้บ่ได้
คันสิหักแล้วก็แค่ 1,000 กว่าบาทนึงเนาะ
เออ ร้อยละ 3 เขาให้ผู้จัดการ 30 บ่แม่นบ่ล่ะ เฮ้ย
เออ ได้ให้ต้องหาได้หลายกว่านี้ก็ เพราะว่าไม่ใช่สินแต่มาใช้หนี้ไว้แล้ว
บ่ได้ ผู้จัดการมันต้องทำงาน มันต้องใช้ ทุนทรัพย์คือกันเด้ มันต้องจัดการใหม่เด้ ปี 67 นี่ ต้องหัก 30-40% หมดเลยกับทีมงานเด้
ยายสิทธิ์เอาไปใช้หนี้เบิดแล้ว
หนี้หยังกะด้อกะเดือ
จักแกเราไปใช้หนี้หยังของเราผู้ ทิปได้มาก็เอาไปใช้หนี้ป้าผู้นั้น ใช้หนี้น้าผู้นี้
เขาเอาตารางประถมให้เบิ่งไป ตารางเดือนนี้
จ้าครับ ต้องบ่ทันได้นั่นดอก แต่ว่าต้องพร้อมอยู่
มันมีอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ เฮาเด้อ
ครับ
17 กับ 21
อ่ะ ต้องบ่ได้ฝันไปดิเนี่ย
บ่ 17 นี่อยู่ยางตลาดตั้ม
ไป ไปครับ ไป
21 อยู่กุดลัง ใกล้บ่
ใกล้ ใกล้ มีแต่หม่องใกล้ๆ เลยครับ
นั่นละ เลือกให้หม่องใกล้ๆ เลย ขยับออกมาก็เขาสวนกวางแน่ อยู่เลาะๆ สารคามแน่ จังซี่ก็
เขาสวนกวางสิไกลแน่จังหน่อยอยู่
บ่ อันก็เอาที่เจ้าของพร้อม
ยากนำยาย
สองจุดนี่ล่ะ ทั้งแม่นำนี่ แม่ไปโรงเรียนนำแม่ เลยตนแม่นำตัวเนาะ แม่นอนดึก เอาแท้ติ 17
ครับ
17 บ้านเสียว บ้านเสียว ตำบลหัวงัว ยางตลาด อยู่เลาะบ้านเกิดพ่อเนี่ย เลาะบ้านโคกประสิทธิ์ บ้านพ่อเนี่ย
โอ้ เตี้ย
มันอยู่ติดถนนใหญ่เลย บ้านเสียว มันก็เลยยางตลาดไปประมาณ 7 กิโลอ่ะ ก็ถือว่าจากบ้านตั้มมาก็น่าจะประมาณ 40 กว่าโลอะ
บ่ไกล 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 ซ้ำยางตลาด เพราะว่าต้องเที่ยวดู
กุดลังนี่เดี๋ยวก็บ่ไกลเด้เนาะ กุดลังเนาะ มันเข้าเส้นนี่บ่
บ่ครับ
มันเส้นลัดบ้านนั่น หนองแหนแม่นบ่ คือโสคุณ โสคุณแม่นบ่
แม่น แม่น แม่นนะครับ โสคุณ
โสคุณนี่เนาะ คันพ่อจำบ่ผิดเนาะ
ครับ
มันก็ออกข้างวัดป่าก่อนโกสุมไปนี่ มันก็น่าจะใกล้กว่ายางตลาดมั้งหม่องนี้พ่อว่า
ครับ
ใกล้กว่ายางตลาด
บอกให้เพิ่นโฆษณาเลย โฆษณาอะไรพ่อ
กะเจ้าของโทรหาพ่อสันนำเด้อ
เพิ่น โอ้ย เพิ่นบ่ค่อยรับสายแต่ว่าง่ายดอก ที่ นอกจากแม่อิ๋ว
เออ นั่นล่ะ โทรหาแม่อิ๋ว เดี๋ยวพ่อสิโทรหาน้ำเพชรดอก ให้ดอก
ถ้าซั่นอันให้พ่อประสานงานให้ตั้มหลาย หลายกว่าสิดีกว่า
โอเค เดี๋ยวพ่อประสานให้ อย่าให้เฮ็ดให้พ่อเสียแมวเด้องวดนี้เด้อ
ครับ
คันเสียแมวงวดนี้ปาดหำถิ่มเด้
เอ้า
บ่ปาดเด้อ คอสิปาดหำถิ่ม
คันว่าบ่ไปแต่ก็คือบ่ไปว่าเนาะ
ตอนเป็นขันทีเลยเด้
โอ้ สวัสดีครับ ขันทีเหรอครับคุณพ่อ
ไปพ้อน้องชายเป็นจังได ไปพ้อน้องชายไปว่าปีเป็นจังไดน้องชาย
ฮะ
ไปพ้อน้องชายบ่ อยู่ไปว่าปีว่าคั่น
ก็บ่ค่อยได้พ้อหน้ากันจักเทื่อหรอกครับ
เอาวันที่ 17 เขาสิไปเด้ 17 สิไปเองเลยว่าซั่น เว้ากับพ่อกับแม่ คันตั้มไปกับ 21 เนี่ย แม่ห่วงเราก็เว้าอยู่ แล้วน้องสิไปด้วยตัวเองเลยพะนะ
ไปห่วงกันกับพ่อสาว เว้าให้เว้าขาดว่าฮักหลาย ฮักลูกคนนี้ ส่ำเป็นลูกแม่กับพ่อผู้หนึ่ง พ่อครูน้อย แม่ครูตู้ ฮักตั้มหลาย ฮู้ว่าเพิ่นฮักตั้มพะนะ <laughs> มันตอกย้ำตั้มว่าฮักกันครับพ่อ มันก็เลยว่า โอ้ย ทางเฮ็ดแดงเนาะ บุญบารมีข่อยเนาะ มีคนมาฮักข่อยซั่นดอก
ฮักแล้วก็จะเฮ็ดให้เพิ่นเสียใจซั่นตั๊วบักหล่า
ครับ
ประคบประหงมมาคักปานนี้แล้ว สิเป็นคนเป็นหมาแล้ว สิเป็นหมาหรือสิเป็นแมวก็อยู่กับเจ้าของเด้อ พ่อกับแม่ประคบประหงมคักเลยเด้ เบิด
ครับ
แฮงกาย แฮงใจ แฮงทรัพย์ แฮงหยังพอสมควรอยู่เด้หล่าเอ้ย อันบ่ธรรมดาเด้ แต่ลูกอยู่เฮือนก็บ่ได้เฮ็ดนำคักปานนี้เด้ เข้าใจบ่
ครับ
พี่น้องประชากรชาวโลกเขาก็คาดหวังนำ เข้าใจบ่ อันบ่แม่นเท่านั้น เห็นเจ้าของขึ้นวงขึ้นหยังได้ก็ดีใจ อยู่ในเพจในหยังพ้อคนก็ตอบรับคัก เข้าใจบ่
คันบอกว่าช่วงนั้นที่ทำงานก็คือทำงานเลยครับพ่อ ตั้งใจอยู่เด้
เออ พ่อฮู้ว่าตั้มตั้งใจอยู่ ปีนี้พ่อฮู้ว่าตั้มตั้งใจอยู่
ครับ
ตั้งใจคักๆ ตั๊วเนาะ เจ้าของก็เฒ่าผู้แฮงแล้วเด้ล่ะ
แม่นล่ะครับ
ต้องหาอยู่หากินเจ้าของให้มันได้
อันคือจั่งแม่ละว่าล่ะ อยู่ข้างล่างคือบ่เว้า ขึ้นเวทีมันแสดงออกก็เว้ามาได้ไส <laughs> แล้วอ้ายต้องมันน่ะ
มื้อวานคุยกับแม่ชั่วโมงกว่าติ
คักแน่แท้ ฮะ
แม่เว้าให้พ่อฟัง มื้อวานคุยกับแม่อยู่โรงเรียนแม่นบ่
ครับ
ประมาณชั่วโมงกว่าพุ้นติ
ครับ
คือว่าโทรหาพ่อ พ่อคือบ่เห็นสายเข้ามาเมื่อวาน
บ่แม่นเราใส่เคียงแม่สินติ
บ่มีเบอร์โทรเข้ามา พ่อรับสายอยู่แล้ว ผู้ใดโทรเข้ามานั่น
จัก บ่ฮู้คือกันครับ
เจ้าของเพิ่นบอกแม่ห่วงว่าโทรหาพ่ออยู่ พ่อบ่รับเพิ่นว่า ใส่ร้ายพ่อเด้นี่
บ่ได้ใส่ร้ายเด้ ต้องบอกอีหลีเด้
เอ้า คันโทรเข้ามามันก็ต้องมีสายเข้า มีสาย คันบ่รับมันก็ว่าสายที่ไม่ได้รับนี่แหละล่ะ
ก็จะเป็นอันโทรศัพท์ของแม่ห่วงพุ้นแหล้ว บ่แม่นโทรศัพท์ตั้มเด้ โทร
บ่ ตั้มว่าตั้มโทรหาพ่อแหม
บ่แม่นนั่นน่ะ ตั้งแต่ตั้มโทรหาพ่อ แต่ว่าบ่แม่นอันเครื่องตั้มแหม
เจ้
ครับ จะมันเครื่องแม่
เดี๋ยวนี้ซ้อมเพลงได้จักเพลงแล้ว สารพันได้ไป
ซ้ำกันนั่นล่ะ
สารพันได้ไป
โอ้ย เพิ่นอาจสิเล่นบ่ได้ เฮาก็เล่นตามที่เพิ่นเล่นได้นะครับ
อ๋อ พ่อถามว่าซ้อมได้ไป ได้จักหน่อยไป สารพัน คนคืออยากฟังเลย มันม่วนปานนั้นติ เดี๋ยวนี้สิได้ถึงพ่อว่า
โอ้ ได้ เล่นได้ มันได้อยู่ครับ แต่ว่าหมายถึงว่าเอาตามที่เพิ่นเล่นได้ เพราะว่าเพิ่นกับนักดนตรีก็มีแต่หน้าใหม่ๆ
อุ้ย เขาเล่นได้อยู่แล้ว เขาเล่นได้อยู่แล้ว เป็นหยังเขาสิเล่นบ่ได้ เป็นหยังเขาสิเล่นบ่ได้ สารพัน
สารพันบ้านของเฮียนะ
บ่รู้นำบ้านฮ้องใดพ่อก็บ่รู้นำแล้ว
นะเรียบเรียงเป็นเสียงเพลงนะ ลองบรรเลงข้ามภูผา ลอยไปหากานดา คนที่นามาอยู่กรุงเนี่ย <laughs> ไงสิร้องบ่ได้
เฮ้ย วันที่ 17 ร้องสารพันเด้อ
โอ้ย บ่แล้ว ก็เอาตามที่เพิ่นสะดวกของเพิ่นล่ะครับ
โอ้ย มันคนแฟนคลับเขาเรียกร้องหลายเด้ล่ะ แฟนคลับเขาเรียกร้องหลายเด้ กับกลอนลำมันหลวงคำมูลนี่เขาคือขอมันอีหยังคักแต่กลอนคำมูล หลวงคำมูลนี่แหม จื่อได้บ่ล่ะกลอนหลวงคำมูล
หลวงคำมูลแล้วเห็นหน้า ผมคำว่าขายผักกาดแต่
ขายผักกาดหินบ่
มาขอกอด
หลวงคำมูลแล้วเห็นหน้า อยากถามกอด โอ้ย พ่อลืมแล้ว พ่อบ่ได้ซ้อมดน
หลวงคำมูลแล้วเห็นหน้า มองท้องท้องมาอยากขอกอด
ท้องมาอยากขอกอด
ท้องท้องข้ามืดแล้ว จักไปแล้วสิส่องเห็น
เจ้าว่าคนคืออยากฟังคักแท้กลอนนั่น เอากลอนที่คนมักสมัยลำ ไม่มีกลอนหยังในต่ำ
ก็มีกลอนนี้ครับ กลอนเรื่องอันนั้น มันโดนคักแล้ว มันจำบ่ได้คักหรอก
กลอนไหน
เรื่องอัน เฮาเนี่ยก็ บุญได้หาบาปได้หิวแหม
พ่อบ่เคยฟังจักเทื่อเรื่องนี้ มันว่า
โดน มันโดนคักขึ้นมา
มันว่าไงต่ำ
จ้า จำบ่ได้
โอ้ย
มันโดนแฮงคักโพด
เอา เพราะว่าขึ้นโชว์นี่ หนึ่งเพลงคิดฮอดสู่บาดย่าง เพลงที่สองนี่ เจ้าของสิเอาเพลงหยังเข้ามาแทนกุหลาบแดง จังซี้ อันที่สามก็คือกลอนลำจังซี้ล่ะ มันของเฮาก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ เวลาเฮาขึ้นโชว์
จำถิ่มเพลงนี้บ่ได้ดอก เพลงกุหลาบแดงถิ่มบ่ได้อีหลี
ติ กับกลอนลำติ เดี๋ยวกลอนใดบัดนี้ กลอนลำบัดนี้ กลอนลำ
ของไอ้ขวัญเพิ่นก็ว่าล่ะ
กลอนว่าไหน กลอนใด กลอนว่าไหน
เนี่ย พอถามแต่เจ้าตอนไหนลืมนี่มัน
พ่อก็ลืมกลอนนั่น
แต่มันนอนเต้นไว้อยู่บัดนี้
กลอนว่าจังไดเนาะ จนตำลำดูอยู่ พ่อคิดบ่ค่อยออกปานใด
เอาเกินก่อนเท่านั้นแหละ ตอนนี้ขึ้นได้เลย
มันขึ้นมา
แต่นอนเต้นไว้ซื่อๆ ตอนนี้
เอาเรื่องของกินยาคลอโรฟิลล์ที่พ่อจัดไปมื้อเช้าสามยังสาม ร่างกายเป็นยังไง เอาบอกพ่อดู
มันก็ดีขึ้นหลายเลยพ่อ แต่เซาปวดขา น้ำยางคล่องกว่าเก่าไหมครับ
ที่จริงพ่ออยากอัดมื้อละ 4 เช้าคาบละ 4 เม็ดเด้ พ่อย้านต่ำบ่นั่นซื่อๆ เด้
คุณพ่อ เอาอีหลีเด้ คุณยายศิลป์ลาวอันนั้น ลาวสิอันบังคับจำกินตลอดเลย ลุกก็มากินยาก่อน
บ่
แต่ลุกก็ไม่
บ่บังคับจังได๋ พ่อบังคับลาวเนาะ พ่อบังคับหมดไอ้กวางหมู่นั่นน่ะ มีศิลป์หมู่นั่น ถึงพ่อถึงบ่เข้าไปไง สิเฮ็ดงานให้พ่อได้บ่รอบนี้ ยามันก็แพงอยู่แล้ว เบิดค่ายาบ่แม่นน้อยๆ บาทเด้
ครับ
จะต้อง
แต่ว่ามันดีขึ้นบักหลาย ขาตั้งจนตัวตั้งว่า เอ้า แต่กี้มันก็ย่างกระจุกกระจัก บัดทีนี้มันก็เป็นย่างคล่องๆ ไวๆ
เพราะตัวนี้พ่อสิอัดเข้าให้ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนี่ยาตัวที่กินอยู่ตอนนี้ ประมาณเดือนหนึ่ง อยู่ใส่ยาประมาณหกกระปุกอะ
ครับ
หกกระปุก ยามาแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ได้ มาฮอดแล้ว อีกสี่ก็สิทยอยเข้าไปให้
เอาแต่บ่ได้ย่องต่อหน้าพ่ออีหลีเด้ ต้องสิบอกเลยว่า ขาแต่มันบ่คือเก่าแหม แต่กี้มันย่างยากๆ แหม บัดนี้ย่างง่ายเลยครับพ่อ
เจ้าของกระปรี้กระเปร่าขึ้นบ่
แม่นครับ มันเป็นกระปรี้กระเปร่าขึ้น
เพราะว่าอย่าลืมว่าเม็ดหนึ่งท่อกินผักสด 2 กิโลเด้
เด้
เพราะฉะนั้นมันสิซ่อมแซมร่างกายเจ้าของนี่ ในส่วนที่มันสึกหรอ เข้าใจบ่ แล้วก็ปรับสมดุลของระบบย่อยเจ้าของนำเด้
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ถือว่าสรรพคุณนี่ โอ้ย สรรหามาให้แต่ละตัวนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ บักหล่าเอ้ย เทื่อสิหามาได้ เทื่อสิได้รับคำแนะนำ เทื่อสิได้รับนั่นจากพี่จากน้องเพิ่นให้คำแนะนำมา
โอ้
พ่อบ่ได้หยุดอยู่ซื่อๆ เด้กับแม่นั่นนะ เข้าใจบ่ ปีนี้สิเอาคืนให้มันได้จัก 90 เปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
คันเฮ็ดตามตารางตามคอร์สของพ่อของแม่เฮ็ดให้นี่ โอ้ย กลับมาผงาดได้ในวงการได้ล่ะ คิดว่าได้อยู่แล้ว 100 เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เข้าใจบ่ แล้วก็สิโอกาสสิรับงานให้ก็มีซ้ำ งานรับเชิญน่ะ ตอนนี้พ่อบ่มั่นใจไง บ่มั่นใจตัวเจ้าของไง ในการที่
โอ้ย ทำได้อยู่แล้วเรื่องรับเชิญ
พ่อฮู้ว่าได้อยู่ แต่บางครั้งมันบทสิเทงานพ่อ มันก็เทจังซี่แหม เข้าใจ
บ่ บ่ ทำบ่เป็นคือเก่าแล้ว ทำบ่เป็นตามคน
เออ เดี๋ยวบัดที่นี่มาเซ็น MOU กับพ่อกับแม่นะ อันนั้นปึ๊บ บัดนี้ปาดหำถิ่มเลย โหดๆ เลยบัดนี้
โอ้ย ปาดบ่ปาดก็ซ้ำปาดก็ซุมื้อนี้
แต่สร้าง เอาแบบขันทีเลย มันจังสิได้ท่องได้ซ้อม มีหยังเจ้าของเข้าใจบ่ รู้สึกบ่ว่าบ่กินข้าวซ้ำก็บ่หิว
แม่นครับอีหลี
แม่นบ่
พ่อต้องบอกเลย ตรงๆ เลยอีหลี
เอายาตัวนี้นี่รับรองเลย เป็นคลอโรฟิลตัวนี้ เป็นสกัด
เอ้า พ่อคือรู้จักว่า อันว่ามันกินข้าวก็ซ้ำบ่หิวแหม
เอาเบิ่งเจ้าของสดชื่นไง เข้าใจบ่ มันแค่กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่แม่นบ่ ตอนนี้ยาตัวนี้ ประมาณอาทิตย์ 29 เด้เนาะ พอเริ่มให้ 29 บ่
เห็นคุณยายเขาสั่งเขาผสมมาได้ บ่ธรรมดากับคุณยายเราก็ได้ ย่านแต่ลูกบ่ได้กิน
นี่น้องกวางเด้ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่
น้องกวางก็อันเบิ่งมันบางเทื่อมันไปยากทำงานของมัน ทั้งลูกมัน ทั้งหยัง โอ้ย ยากหลายทาง บ่เป็นหยังของเขาหรอก มีแต่คุณยายสินไป
วันที่ 22 พ่อใหญ่โจสิเข้าไปเล่นนำเด้อ คุยกับพ่อมื้อเช้านี่นะ
ครับ โอ๊ย โอ๊ย ต้องแสบตา
เป็นหยังไปคันมื่นตาใส่ไฟติ
บ่ เอามาตากแดด
ลาวสิมาเสียงอีสาน สิมาบ้านโคกศรี 22 แล้วพ่อสิเข้าไปฮับลาว เข้าไปหาตั้ม
ว่าแต่อยากไปหาแม่นกจักเทื่ออยู่
เอา คันอยากไปหาแม่นก 22 ไปได้พ่อ เดี๋ยวพ่อไปฮับก็ได้ แต่ว่าคือให้พ่อโจไปหาบ้านก่อนเนาะ จั่งกลับมานำ เพราะว่าตอนนี้ลาวอยู่เพชรบูรณ์กับอาจารย์นิเขต มื้อเช้าโทรมา
โอ้ อาจารย์เชษฐ์
มื้อนี้ลาวลำอยู่ในเมืองเพชรบูรณ์ มื้อเช้าแล้วอาจารย์เชษฐ์ไปรับลาว มารีสอร์ทมาหยัง หม่องที่เจ้าของว่าสิไปบ่ได้ไปจักเทื่อน่ะ สองรอบแล้วนั่น
ครับ
แล้ว 22 อ่ะ คันอยากหาแม่นกเดี๋ยวพ่อพามาก็ได้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวให้อาจารย์โจลาวเข้าไปหาตั้มก่อน แล้วจั่งออกมาก็ได้ ยามมื้อแลงน่ะ บ่ยากดอก เดี๋ยวพ่อจัดการให้ คันอยากมาหาลาว
ครับ
เนาะ
ได้ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคิวเจ้าของเด้อ ตอนนี้เด้อ 27 17 นี่บ้านเสียวยางตลาด บ้านเสียว ตำบลหัวงัว อำเภอยางตลาด
โอ้ย ใกล้ๆ นั่นเนาะ
เอาใกล้ๆ ก็ยังเอาให้ใกล้ๆ บ้านพ่อเนาะ บ้านเกิดเมืองนอนพ่อ ฝังไสแห่แพไสบือพ่อ บ้านโคกประสิทธิ์เนี่ย แล้วก็ 21 กุดลัง บรบือ ตารางพ่อส่ง
ใกล้ๆ กว่านี้เอา
พ่อส่งตารางให้กวงแล้วล่ะ ให้กวงแล้ว ให้แม่ห่วงแล้ว
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวน้องชายสิไปเซอร์ไพรส์หน้าฮ้าน แล้วสิมีเซอร์ไพรส์อีกอยู่ เตรียมแต่เซอร์ไพรส์ให้เด้นี่
บ้าไปอีกแล้ว
เอ้า บ่ว่าจังได๋ มันมียาตัวหนึ่ง เดี๋ยวยา อันกล่องที่กล่องขาวๆ อยู่หั่นที่บำรุงสมองเป็นโอเมก้านั่นน่ะ กินเข้าไปนำอยู่แม่นบ่
ครับ
นั่นแหละ ตัวหนึงนั่นแหละ
เนี่ย อาจารย์ให้ไว้ตลอดเลย
เออ แล้วที่นี่ซองน้ำตาลเห็นอยู่แม่นบ่ ซองน้ำตาล
เห็น เห็นครับ
ตั้มเอาผสมน้ำเด้อ ผสมน้ำเขย่ากินตอน มันสิกระปรี้ ซอยกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง มันออกส้มนิดนึง
เราบอกอยู่ว่าอันพ่อบอกว่าอิหยังก็บดแล้วก็สนม อิหยังสนม ผสมน้ำ
บ่ ตัวซองสีน้ำตาลน่ะ อยู่กล่องน่ะ
ครับ ครับ
ใส่ ผสมน้ำ จักครึ่งหนึ่งเขย่าซะเกินจั่งเติมเข้าไปนะ
ครับ
เป็นน้ำเย็นนั่น เพราะเวลาพ่อขับรถนี่ ยามมื้อเช้าเนี่ย พ่อเดินทางเนี่ย พ่อสิกินเข้าไปซองหนึ่ง พ่อสิซื่นอยู่บัดมื้อเลยตั้ม
ครับ
ตัวนี้ก็วิตามินคักอยู่เด้ ตัวนี้นะ กินให้มันหมดโลด
ครับ
กินเข้าไป บำรุงเจ้าของเข้าไป มันสิเฮ็ดให้เจ้าของฟื้น
เดี๋ยวตั้มขอกินข้าวก่อนเด้อ
โอเคลูก เดี๋ยวจะโทรหาพ่อ พ่ออยู่บ้านเบิดมื้อล่ะ โอเค
ครับ
จุ๊บจุ๊บ
ครับ สวัสดีครับพ่อ
รักนะ เด็กโง่
<laughs> ครับ